มาแล้วครับ มดมาแล้วมากิน ครับมีแต่สิ่งที่มันชอบทั้งนั้นครับ เอาไปกินที่รังเดี๋ยวมันก็ตายครับภายใน3วัน คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมเปิดมาเจอมดขึ้นแบบนี้ กินก็ไม่ได้แถมบางทีมดฉุนมากเลยนี่ครับพวกอาหารที่เราวางไว้นะครับผมมดดำ รวมอาหาร ที่มดชอบที่สุดไม่มีตัวไหนปฏิเสธ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมจากนั้นก็เติมตัวยา1ช้อนก็พอครับพอแล้วนะครับ หลายปะ
หลายเกิน
หลายเกิน
มีของในเบิร์ดเลยเด้นี่
โอ้ได้แล้วให้เอมมี่ว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์
ขายเลยลูก ขายเลย พัตเตอร์มีของใน
แกงกับนายมาเบิ่งดูมีบ่มีหมดบ่
บะหมี่
บาที่เหลือจักตัวบ่ คู่บ่เห็นเด้
บ่เหลือบ่เหลือ
มั่นใจบ่
มั่นใจ
เบิ่งดู ป่ามีบ่ แก้ม นายเบิ่งป่าดูมีบ่
บ่มี
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่หลายบ่
หลาย
เบิ่งทางนอกดูมีบ่ทางนอก
ไม่มี
เบิ่งอากาศเบิ่งกระดาษไว้เบิ่งดู
ไม่มีจ้า ไม่มี ไปตายหมดแล้ว
โอเค ยากำจัดมดของต้นกล้าฟาร์มนะครับ ผสมมาเพื่อที่จะให้มดเนี่ยมันไม่รู้ตัวในการ คาบเข้าไปคาบเหยื่อเข้าไปเพื่อที่จะเอาไปให้พวกมดตัวอื่นให้นางพญามันกินนะครับเป็นสูตรเฉพาะของต้นกล้าฟาร์มนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับผม มาดูกันครับผลงานที่สามารถกำจัดมดได้แบบยกรังจริงๆภายใน3วันอันนี้ผ่านมานะครับ7วันแล้ว เปรียบเทียบให้ดูครับจุดที่ผมใส่ยาเข้าไป นะครับ แล้วก็ จุดนี้ที่มีอาหารก้อนเล็กๆอยู่นะครับมาดูกันนะครับ ตายหมดยกรังนะครับเกลี้ยงเลย นะครับคราวนี้ เพื่อให้แน่ใจนะครับ เปิดดูอีกทีสิว่ามันยังมีเหลืออีกไหม คุยขึ้นมา ไม่เกลี้ยงนี่นะครับผมมันจะเป็นพิษอ่อนๆนะครับนะเพื่อจะนำกลับไปถ้าเกิดว่าเราใส่ ไม่ถูกสูตรนะครับผมหนึ่งก็คือว่ามันไม่กินเพราะมันได้รสหรือได้กลิ่นนะครับมันก็จะไม่เอานะครับมดมันไม่ได้โง่เท่าไหร่นะครับ จุดหนึ่งนะครับมันเชื่อมโยงกัน นี่นะครับ เต็มเลยนะครับเดี๋ยวจะจัดการมันให้สิ้นซากนะครับเพราะว่าดูมันมาเอาปลายข้าวออกจากไก่นะครับ เจอทางเข้าแล้ว เอาไปเลยมีอะไรมาฝาก มีขนมมาฝากครับมีขนมมา นะครับ 98% นะครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับที่ออกมาใหม่ก็เล็กน้อยนะครับอันนี้เราจะซ้ำมันอีกรอบหนึ่ง